มือ หนึ่งสองสาม พร้อมไหม เอาขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วหนึ่งสองและสามก็ขึ้นนะครับ ไม่ต้องนาน นะครับ เอาอีกครั้งหนึ่งเนาะเริ่มใหม่บางคนยังไม่พร้อมเลย ประนมมือ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามขึ้นนะครับ ต่อมานะครับไหว้ครูอาจารย์นะครับ พ่อแม่นะครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ต่อไปนะครับไหว้บุคคลเสมอกันทั่วไปนะครับ พร้อมกันนะหนึ่งสองสาม โอเคครับให้คะแนนเท่าไหร่ดีครับคุณครูครับ